สวัสดีค่ะ ต้นกล้านิว kidstation อนาคตสุขภาพจิตสังคมไทยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก จากข้อมูลของกรมสุขภาพจิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่าจำนวนผู้ป่วยทางจิตเวชในไทยเพิ่มขึ้นเกือบสองเท่า จาก หนึ่งจุดสาม ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็น สองจุดสาม ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่ยังไม่รวมผู้ป่วยโรคซึมเศร้าอีกราว หนึ่งจุดสามห้า ล้านคน ที่เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา และที่น่าตกใจคือ บ้านเรามีจิตแพทย์รวม แปดร้อยหกสิบ คนเท่านั้น แล้วอนาคตสุขภาพจิตของเราจะดีขึ้นหรือแย่ลง นี่เป็นอีกโจทย์สำคัญค่ะ ที่ทำให้ Foresight Center by อี ที ดี เอ ได้ร่วมกับ partner ที่เกี่ยวข้องอย่างกรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข และสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ ได้ร่วมกันจัดตั้ง ได้ร่วมกันจัดเวิร์กช็อปที่ภายในหัวข้อ อนาคตสุขภาพจิตสังคมไทย โดยผลสำคัญที่ได้จากการทำเวิร์กช็อปในครั้งนี้นะคะ คือ หนึ่ง สัญญาณการเปลี่ยนแปลงสุขภาพจิตค่ะของคนไทยในปัจจุบัน เช่น วิถีชีวิตคนเมือง การแพร่ระบาดของข่าวปลอม อาชญากรรมและปัญหาความรุนแรง สอง เมกะเทรนด์ที่สำคัญในเรื่องความหลากหลายในสังคม การอยู่ร่วมกันของมนุษย์และเครื่องจักรกล การเปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิทัล และวิกฤตสิ่งแวดล้อม โดยอีกหนึ่งประเด็นสุดท้ายที่สำคัญนะคะคือ ข้อเสนอการปฏิบัติโดยในส่วนของภาครัฐนั้น ควรจัดลำดับความสำคัญประเด็นสุขภาพจิต ให้เป็นลำดับต้นๆค่ะ ส่งเสริมและป้องกันสุขภาพจิตในทุกโครงสร้างพื้นฐาน อย่างเช่น การสร้างพื้นที่สีเขียวในการพักผ่อน และในส่วนของภาคเอกชนนั้น ควรเน้นการอยู่ร่วมกันในองค์กร ดูแลคนที่กำลังประสบปัญหา ให้กลับมาเป็นทรัพยากรที่ดีขององค์กรให้ได้ ในส่วนของชุมชนเองก็ควรส่งเสริมค่านิยม และวัฒนธรรมที่แสดงออกถึงความเห็นอกเห็นใจของคนในชุมชน สำหรับในส่วนของประชาชนนะคะ ก็ควรหมั่นดูแลและสำรวจสุขภาพจิตของตนเองค่ะ โดยผลของการทำเวิร์กช็อปนะคะ เราจะนำไปต่อยอด สู่การจัดทำวิจัยรายงาน ในหัวข้ออนาคตสุขภาพจิตสังคมไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ฉบับสมบูรณ์ค่ะ เพื่อเป็นอีกหนึ่งกลไกที่สำคัญ ที่จะช่วยฉายภาพอนาคตสุขภาพจิตของคนไทยให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพราะเราอยากเห็นคนไทยมีความสุขกว่าที่เคย Light up the future และวันนี้ดิฉันนางสาวปิยธิดาทรงตระกูลวงศ์รายงาน